ค่ะพี่ nungnu baicha ค่ะก่อนอื่นต้องขอขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามพี่นะคะ แล้วก็ยินดีที่ได้รู้จักค่ะไม่ว่าจะตามพี่มาจากคลิปสิวสเตียรอยด์หรือว่าจากคลิปเจ้าไมโลก็ตามแต่นะคะยังไงก็สวัสดีแล้วก็ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะก่อนอื่นพี่ขอแนะนำตัวก่อนค่ะพี่ชื่อ nungnu baicha ค่ะเป็น beauty blogger หน้าใหม่ต้องใช้คำว่าหน้าใหม่ด้วยนะใช่ค่ะก็คือแบบว่าเป็น beauty blogger ที่เพิ่งเกิดเหมือนกับว่าเพิ่งจะเข้ามาในวงการนี้ไม่นานจะเรียกตัวเองว่าเป็น beauty blogger เต็มปากก็ไม่ใช่ โอเคค่ะ ก็ส่วนมากพี่จะมีเพจเป็นของตัวเองนะคะ ใน Facebook ใช้ชื่อว่า nungnu baicha เพจนะคะ ถ้าเกิดว่าคิดว่าพี่ให้ความรู้ที่น่าสนใจอะไรก็ฝากไปติดตามเพจพี่กับ YouTube พี่บ้างนะคะ แล้วก็ ส่วนใหญ่พี่จะคุยเรื่องสิวค่ะ แล้วก็มีน้องๆหลายๆคนที่เข้าใจแล้วก็ทำตามแล้วก็หน้าใสแล้วก็มาขอบคุณพี่กันเยอะเลย ส่วนน้องๆหลายๆคนที่เพิ่งเข้ามาติดตามเนี่ยกับน้องหลายๆคนที่ไม่รู้จักว่ามียาอะไรบ้างซื้อที่ไหนแล้วก็ใช้อะไรบ้างเดี๋ยวพี่วันนี้พี่จะมาสอนให้นะคะโอเคค่ะตามพี่มาเลยค่ะ สำหรับการรักษาสิวที่ระดับกลางแล้วก็ไม่ได้เป็นถึงขั้นรุนแรงมากที่แบบไม่มีที่ว่างบนใบหน้าเลยอะไรเงี้ยนะก็ยาสามัญประจำบ้านพี่ใช้คำนี้นะเป็นยาสามัญประจำบ้านที่จะต้องซื้อและจะต้องมี1คือ benzac ค่ะ นี่ค่ะ benzac 5% นะคะ จะมีทั้งหลอดเล็กและหลอดใหญ่สำหรับผู้เริ่มต้นครั้งแรกไม่กล้าใช้ก็ซื้อหลอดเล็กมาก่อนค่ะ100 กว่าบาทถ้า ใช้จนคิดว่าเป็นยาสามัญประจำบ้านแบบพี่แล้วนะพี่ก็ซื้อหลอดใหญ่ตลอดค่ะก็ benzac เนี่ยจะมี 5% กับ 2.5% ก็ถ้าได้ผลดีที่สุดก็ 5% นะคะแต่สำหรับเด็กๆที่เริ่มต้นใช้ครั้งแรกเนี่ยให้เริ่มที่ 2.5 ค่ะ ตัวนี้คือยาละลายหัวสิวนั่นเองค่ะละลายหัวสิวอุดตันนะคะที่อยู่ใต้ผิวหนังออกมาได้ตัวนี้ใช้ยังไงให้ทาถ้าเกิดว่ามีสิวเยอะนะคะทาทั้งเช้าทั้งเย็นเลยทาทิ้งไว้ครั้งแรกให้เริ่มที่5นาทีก่อนนะคะถ้าเกิดว่าทนได้กับทนกับฤทธิ์ยาแล้วก็ชินแล้วอ่ะหลังจากนั้นก็ค่อยเพิ่มเป็น20นาทีแต่ไม่ควรเกิน30นาทีนะคะหลังจากนั้นไปล้างออกค่ะล้างออกด้วยโฟมล้างหน้าปกติเนี่ยแหละค่ะพอล้างหน้าเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทาตัวนี้ต่อค่ะ ตัวนี้ค่ะ clinda m clinda m เนี่ยมันจะมีแบบเป็นแบบน้ำเนี่ยค่ะเป็นน้ำใสๆเรียกว่า clinda m กับอีกตัวหนึ่งคือ Clinda Gel เป็นตัวยาเดียวกันค่ะหลายๆคนชอบถามพี่ว่าใช้อะไรดีคะคือ clinda m เนี่ยมันเป็นตัวที่มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรียซึ่งสามารถที่จะทำให้สิวอักเสบเนี่ยหายได้คือต้องแต้มบ่อยๆทาบ่อยๆบนหัวสิวเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราต้องแต้มบ่อยๆแล้วกลางวันเนี่ยเราต้องแต่งหน้าใช่ไหมถ้าเราใช้เป็นเจลเนี่ยมันจะเป็นคราบบนหน้าเรามันจะดูแบบ ดูไม่ได้อะน่าเกลียดเพราะฉะนั้นถ้าใช้เป็นน้ำเนี่ยความอุบาทมันก็จะน้อยลงมาอะไรเงี้ยค่ะนึกออกไหมคะแล้วมันก็จะแต้มได้บ่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะแนะนำให้ซื้อเป็น clinda M นะคะเป็นตัวที่2ที่ต้องมีตัวที่3ที่จะต้องมีแต่ว่าน้องไม่ค่อยที่จะยอมซื้อกันเพราะว่า มันราคาสูงหลอดแค่เนี้ย สำหรับ benzac มัน100กว่าบาทใช่ไหมแต่ตัวนี้เกือบ500บาท มันคือ diffarine นั่นเองค่ะ diffarine เนี่ยมันดีนะดีมากเลย นอกจากใช้รักษาสิวได้ละลายสิวอุดตันแล้วเนี่ยมันยังทำให้รูขุมขนเล็กลงทำให้รอยด่างดำจางลงด้วยนะ ทีนี้เนี่ยทายังไง ทาตัวนี้ก่อนลงเครื่องสำอางทุกตัว ก่อนที่เราจะนอน แต่ตัวนี้ห้ามทาเช้านะคะ ให้ทาแต่ตอนคืนและห้ามโดนแดด ทีนี้น้องหลายๆคนเนี่ยก็ชอบใช้ตัวนี้ ratin a พี่ก็ต้องบอกก่อนเลยว่า ratin a กับ diffarine เนี่ยมันคืออนุพันธ์เดียวกัน เพียงแต่ว่า ratin a เนี่ยมันออกมาก่อน พอมันออกมาก่อนเนี่ยแล้วผลข้างเคียงมันเยอะ มันไวต่อแสงมาก โดนแสงไม่ได้แบบหน้ามันคล้ำมันไหม้แบบง่ายมาก แล้วมันก็แสบง่ายมาก คนเขาเลยทางวงการแพทย์เขาเลยคิดค้นตัวนี้ค่ะ diffarine ขึ้นมา ซึ่งตัวนี้ มันคิดค้นมาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยผลข้างเคียงมันน้อยกว่า แล้วก็ แต่ถ้าพูดถึงว่าประสิทธิภาพในการรักษาสิวจริงๆเนี่ยมันอาจจะดีเท่า ratin A ไม่ได้ แต่ว่าถ้าเทียบกับความคล้ำของใบหน้านะ ถ้าเราอยากเป็นสาวหน้าใส แต่ถ้าเกิดใครอยากหน้าดำอะไรเงี้ย ก็ใช้ ratin A ไปพี่ไม่ว่าอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่ากังวลแบบอยากเป็นคนหน้าขาวๆอ่ะ คือพี่อ่ะส่วนตัวพี่หน้าขาวใช่ไหมคะ พี่ก็จะไม่กล้าใช้ ratin A เพราะว่ามันจะคล้ำลง อ่ะแล้วก็ใช้ diffarine ทาตัวนี้ค่ะ เท่าเม็ดถั่วเขียวทาบางๆทั่วผิวหน้าเลยนะคะ และตัวนี้คือถ้าเกิดว่าเราเป็นสิวเนี่ยก่อนที่มันจะอักเสบใช่ไหมพอกตัวนี้หนาๆได้นะ มันก็จะไม่อักเสบ เป็นทริคที่คุณหมอสอนพี่มา อ่ะ มาทีนี้ลืมบอกไป ตัว benzac ตอนนี้มันหาซื้อยากมาก มันขาดตลาดแบบรุนแรงมากเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่ทดแทนได้ก็คือ BP หรือ Biloxil นะคะ เพียงแต่ว่า Biloxil เนี่ยมันอาจจะดีไม่เท่ากับ benzac และ Biloxil เนี่ยมันไม่ได้ทาทิ้งไว้คือ มันไม่ต้องล้างออก มันสามารถทาทิ้งไว้ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ คลิปยาวแล้ว เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ ถ้าเกิดว่าคลิปพี่มีประโยชน์ก็ฝาก follow พี่ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ